อ่ามีหยังบัดนี้พ่อบุญ
โอ้
ตัดภาพมาบัดนี้ปะลุงเอ้ย แม่นผู้ใด อันนี้พูดป้าทำมาเก๊กแถวบ้านนี่ป้าลุงเอ้ย
เก๊กรออย่างเดียวเลยป่ะ
เก๊กกันใส่กันกับชุดบ่ได้เข้ากันจักใส่ยากันจักใส่ได้ใดป้าลุงเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่ามันบ่ได้เป็นหูว่าเพิ่นอุดไว้แล้วบัดนี้มันเจ็บอยู่ข้างในอ่ะนะมันเออนี่ป้าลุง เส้นประสาทเนาะ
หลังหลายไปพี่น้องเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพาลูกพาเมียไปบุญบาทเลย
เด้อ อ่า รถไถผู้ไปเฮิงในสุดเลยผู้
เป็นคาราวาน คาราวานรถไถ
สุดเลยผู้ บ้านเฮาเลยนี่
ไม่บ่
เบิ่งนี่
คาราวานรถไถ
อ่าอันออกมาเมื่อกี้นี่ก็ส่งสำคัญเนาะที่ว่าเฮากายผ่านมานี่
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยไปบุญเซลเพิ่นก็ได้ฮักสำใด
ทำ
ทุกมื้อผู้
ทำนี่
ว้าหักหลายซ้ำนะ อืมหักแม่บ่ซะ เอ้า ยเพียงพอแล้วกว่าสั่น
โอ
พูน
้ เสียงจูบ มีเสียงอีกแล้วจูบ
เอ้ย
มามาลูกละ เขาพระนำมา โอ้ยย่อพระโตกพระเขาที่เขาซอย
อึบ
แม่ได้ระบาดนี่พี่น้องเลยึ
อ บนี่อ้าวเช่แล้วเอาอีกติ๊บนะกันลูก
อ่าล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 า เดี๋ยวมาอีกทีนึงลูก
ที่ข้าวไปที่ข้าวที่ข้าวต้าหน้ามาให้แม่เด้อ
อืม
ต้าหน้ามาให้แม่ตุ้ยพร้อมเด้อลูกเด้อ
อืม
อึ๊บ โอ้คนเก่งแท้
ไปพักตู
อันนี้
มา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 กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
ในโยกหาเลยทางไหน
ปาโตปลาลุงเลย
เลย อืม
แท้อันนี้บ่ลูกล่ะ
เก่งแท้อันนี้
ข้าวเด้อปลาลุงจ้ะ เฮ้ยข้านะโอ้ยข้ากินบ่ได้นี่
ยันแม่
อืม
ข้าข้ามิ้นลูก
ยันแม่ให้ อินอิน
อ่า
ข้า ข้ามิน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
ข้ามิ้นอ่ะสบายดีปะลุงนะ
อสบายดีสบายดีปะลูกก่อน
โดยโดยข้ามิ้นบอกพ่อแน่เออข้ามิ้น
เอาละเด้อเด้อเด้อ
เออข้ามิ้น
สบายดีลูกสบายดีป้าลุงมา
เด้อ
สบายดีปะลุงนะ
เด้อกินข้าวเด้อ
คุณใช้วิธีก่อนสบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
สบายด
กินข้าวกับชุบผักหนึ่งผัก
เด้อีสบายดีเด้อป้าลุงเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน
เนี่ยพี่
ตอนเช้าๆเนี่ยไปทางไหน
ตัวสมุนมันน่าจะมาหาบ่เนี่ยพี่ มันมาหลับจักฮะ เนี่ยพี่นิว
นี่
นั่งกินข้าว
ห่าน
อันนี้คือมันถูกแล้ว
มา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 
กำลังย่อผ้าขาวมา
กำลังย่อพระเข่ามาพอดี
<laughs> มัมมัม
อ่า
คือข่าวยากแท้ที่น้องพิง
อืม
สุปพักอันนี้พี่น้องเลย
ในรถในรถงามไม่ชื่อหากบ่หากบ่สิได้ทางเนาะ
แล้วก็ ก้อยหนู สุปพักแล้วพ่อบุญ
ทางยาก
สุปพักแล้วก็หนึ่งพักพอ้ลุงเลยสุปพักก้อยหนู
ทั้งขิงเอ ย
หนึ่งเฮ็ด
อืม ทำไม
อืม กินข้าวก่อน
อืม นะกินข้าวก่อนเนาะ
เออ
อืม เดี๋ยวกินเด้อกินข้าวเด้อ
อ่า ไปบอกเอื่อยลูก อ่า บืนเด้คุณอ่ะ
ปืนบ่มันยิงยาลูกปืนมันอะไรหู
เอาไว้ก่อนว่ะเอาไว้ก่อน เจ้าหน่อยเพิ่นเอาได้ค่ะเพิ่นเอาเลย
เอาได้น่ะทิ้งเอาไร ทิ้งเอาไรไอ้
ปืนพี่น้อยได้บ่ ได้ปืนมาใหม่พี่น้อย มันนี่ได้ปืนมาใหม่ไปรอบุญเมื่อคืน อืม
ปล่อยหอยเรือพี่น้องเลย
นะ
อืม
เอาเมนูไปเลย
ปล่อยหอยเรือให้หนู
ใช่หนู
ก็
เป็นอะไร ผมเคยกิน
บ่ได้มักบ่ บ่มักหนูบ่คือบ่มักหอยเรือ
มาเพิ่มหรอ
มันขมอ่ะ
เฮ้ยบ่ได้ขมเลย กินแม่คือมันขม
อืมมันขม
อืม
มันขมยังไงหอย
หอยเรือที่เมืองแต่ละอันเลย
อืม
ทอดหนูต่างหาก
เน่ะเน่ะอ่ะ
เนื้อ
ใส่หั่นละบาดนี้ปลาลุงเลย
ครับไป
เอาไว้ก่อนนะเลย เอาไว้นั่นแหละร้านมาแล้วเอาไว้นะ
เอา
เดือนแปด เป็นหอดเดือนสอง น้องเป็นเรื่องกับ
เอาไว้ก่อนลูกเอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนทำกินมาเพื่อทำกินมาเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
กินข้าวกับหยังเด้หอมกรุบกรุบ
มึงมึง โอ้ โอ้ปืนปืนโอ้
หลายแนวหลายอย่าง
ง่วงง่วงนี่นะ อืม
ซื้อมาซื้อมาซื้อมา
เรื่องมันเนาะ เรื่องมันเนาะ
เอาไหม
เอาเรื่องเนาะ
พาสปอร์ตไว้อย่าพากดด้วยพากดด้วย
ไป เปิดอันนี้หมุนให้แน่
พากดเลยลูก เฮ้ยนี่เปิดรีโมทให้ได้ลูก
ว้านี่นะใช่ได้หมุดบ่
เฮ้ยลงละ ใช้หมดใช้หมด
ใช่ได้หมุดติ้งตัง
อืม
สแกนสแกนนิ้วมือว่ะ
อืม
สแกนนิ้วมือ โอ้ไปลูก
มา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 กินข้าว
อ้าวมาละมาเจ๊
มาข้าวกับยังเด้อนี่
มามาเด้
นั่ง
โดยสบายดี
อสบายดี
อ่ะอ่านไปก่อน
สบายดีสบายดี
สบายดีไม่
สบาย
สบายดี
แท้สบายดีเด้อลูก
สบายดี
โอ้มาพร้อมพันผ้าเข่าวพอดีนี่เนาะ
พ่อพ่อข้าว
สบายดีป้าลุง
อืม
อืม
กิน
หนึ่งพักนี่
กินแล้วพ่อเจ้า
อ๋อคือมีแต่อาหารแซ่บ
สบายดี
นี่กระสมพักอันนี้ก็อันชูเพชรอันชูพัก
สบายดีป้าลุง มาแม่
โดยโดย
กินข้าว
คือพัก
กินแล้วกินแล้วก็ลงมา
อืม
มีแต่เมนูพักน่ะ
มีแต่มิโน่ครับ
อืม
ให้พ่อกู้พาให้พ่อพา
ทางยากเลยครับ
ผู้ใหญ่พ่อพามาลูก
พูดมาเอาเลย
แม่อย่าพาข่อยล่มเด้อเหรอวะ หน้าน้องเป็นเนื้อคือยากแท้เหรอ
อืม
อายเนอะ
ไม่มัน
เอาแม่ไปหาน้องไปลูกไปนี่ไป
อันนิ้วแค่แน่ได้ฮะ
ขนมแม่น้องไป
กี่แห้งเต็ก
เออ
มันยังแห้งแน่ล่ะคะแนนเลย
เออเอออย่ากดอย่ากด อ่าบานได้ปืนไหม
เออได้ปืนมาไปมาแบ่งให้พิงแน่
อืม
ไอ้พิงจะเอาแล้วบาทนี่
ไป ไปดูไปเอาอะไรน้องไปดูไปยางถูกไป
ไป
เออมัน
ไปหนึ่งไปดูไป
เอาบ่เอานมบ่
ยิงขนมไม่น้องกับโบยางไป
พอแล้วพอแล้ว
อืมเขาก่อนพอนั่น
อ่ะน้องพิงบ่ได้ลูกน้องพิงไปไปลูกไป
เอานมเล่นนมเอ้ยเอานมให้เด้อ
แล้วบาท
ไปลูกไป
เอ้ยเอานมให้เด้อ
ยางไปไปลูกไป
บุกก้อนดูว่าบุกก้อนดูอะไรอยู่เลย
อายทางนี้อ่ะ
คนจับได้
ยังลาบยังแค่นี้นะ
อันนี้นะอันว่าก็หนูใส่อัน
หอยเรือ
หอยเรือ
โอ้
อืม
เออ
กินอยู่บ่
บ่เคยเถื่อบ่เมาบ่
บ่
สิบ่ได้ไปเที่ยวงานนะบ่ได้นอนอยู่
บ่ กินกิน
ว่าเหรอเข้าไปเข้าไปเลย
กินเลยมึงรอด
เอ้ยอ้ายอ้ายพอ
อืม
มันซื้อมาหาคืนนี่
มาว่า
เอ้ยเราดิ่นรถ
อย่ากดค่ะอย่ากดอย่ากดบ่ลูกบ่ต้องกดเด้อนี่เด้อ
คือมัน
เด้อ
คือหนูมาก
เอาลูกมันออกดิ
อืม
ก็ใช้หอย
หนูกล้วยใส่หอยขมคักเป็นหยังไงเนาะ
เอ๊ะอู้ยังไงลูก เบิ้งเบิ้งเบิ้งพอเบิ้งก่อน
ไม่ตุ้ยว่าไม่ได้ขมอ่ะ พ่อน้องนิวว่า
เบิ่งมันกดออกอยู่ไสวะ
คือขมอ่ะบ่นะ
มาไปให้น้องไปลูกไป
กดอยู่
ไม่ได้
ย่างไป
ไสดิ
ขมหรอก
ทางหลัง
อืม
นี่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 
พอน้องมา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 ยืนหายืนนอนก่อน
หอยก็มันมันจ้ะ
โอ
สาก้เอา
อืมลุงค่ะพ่อ
อย่าพากดอย่าพากด
ให้น้องบ่นี่นะ
อืม
อย่าพากด
ไงเอื้อเอายังมาให้ลูก
ให้น้องแต่บ่กล้าให้ อ่ะย่างไปลูกอ่ะย่างไปให้น้องไว้อ่ะย่างให้พ่อน้องก็ได้อ่ะให้พ่อน้องอ่ะ
อย่าพากดอย่าเด้อ
เขาเนี่ย เขาเนี่ยพิง ฮะโอ้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ฮะย่างไปลูก
อ๋อ
เอ อ มานอนน้องวินเนอร์
เอาตัวนี้ เอาปะ
ฮะ
ฮะ ป้าปืนน่ะ ป้าก็เก็บเก็บไว้บอกกดลูกเด้อมันไรเด้อ
เอาบอลนม อืม
ลงมาแต่ไม่ตุ้ยเลือกปลาผู้
กด อืม
อืม
เอากินมาอีกที
แต่รุ่นแล้วเนาะแต่รุ่นปลาซิวเนาะ
เลือกปลาซิวแล้วก็บ่ได้มาเลย
บัดมามันนี่จะเห็นกองเครื่อง
อืม
อย่าเข้าโค้ดจังวะ
ไงบ่
เลยพอไม่ตุ้ยได้เข่าลาย ได้กองเข่าบักไง
เอาไปก่อน
อืม อ่ะ
ได้ลิ้นลูก
อืม
อยากลิ้นยังเด้
ไอ้ดินปืน
น้องพิงนี่ฮะอยากลิ้นปืนฮะเอ่ยได้ทำนี่บาท
อืม อืม
ไปเชื่องไหมเอ้ยสิเอาได้บาทนี่
เอ้า ไปเชื่องไว้ไปดู ถือไว้ในเฮือนเด้อลุงเด้อ
อืม
ถือไว้ในเฮือนนะพี่น้อง
เดี๋ยวมือไปเออจะเอาน้ำระบาดเนี่ย
นี่
ไปเด้อเออ
ถ้าบ่เชื่องพิงสิเอาได้เนาะพิงเนาะ
อืมเอาบ่พิงเอาบ่อ่าเออพิงได้แล้ว
อืม งาน
เพื่อนเด้อ
เฮ็ดบาทนี้เฮ็ดเฮ็ด
เพื่อนเพื่อนเด้อ
ไปเชื่องไปลูกแม่พาไปเชื่องไป
เสียงไหวลูกได้เออ
บ่เชื่องไว้นะลูกเด้อ
โอ้ยเอาสิได้นะมัน
เออพิงสิเอาของเจ้าแล้วบาทนี่
ได้นะ
พี่ตุ้ยนอนอยู่ห้องนี่บ่
โดย
นั่นแล้ว
เออ
เลือกนอนเนี่ย
คืนนี้นอนถ่าเพิ่นอยู่นี้
มันห้อนน่ะนอนนี้ อ่านอนในเราน่ะ
อืม
พออยู่นี่ก็ทำเพื่อนอีกหลังหนึงเลยเนาะ
อืมบัดจะเข้าในกับ
อืม
ตรงนี้ว่าฉันนอนอยู่หลังใหญ่บ่นะ
เขา บ่ยังไม่ตุ้ย
นอนไม่ตุ้ย มันป้าไม่ตุ้ยหรอวะ
คืนนี้นอนอยู่นี้เพิ่นไปบุญน่ะก็นอนถ่าเพิ่นอยู่นี้
ไปบุญบ่เมื่อคืนนี่
นั่น
อันนี้เพิ่นไปบุญ
พาคืออัน เด็กๆเพิ่นไปลิ้นเมื่อคืนนี่
ทำทรายโดดพ่อนหน้ามือวันที่หนึ่งเมื่อคืนอีกครูโทรมาแบบกระทันหันว่ามีพ่อนอีกมื้อนี้ให้แสดงให้เจ้าเมืองเพิ่นเบิ่ง
อืม อืม
ไปอยู่ห้องการ
ไปอีกมื้อนี้
แม่นไปห้องการผู้ปกครองเมืองพ่อนอยู่ห้องการมื้อนี้
อืม
ไปตั้งแต่หกโมงพู้น
อืม
อยากให้แม่ป้าไปชงแม่ป้าว่าบ่ไหวได้ให้แม่เจ้าไปชงนะลูกเด้อว่ะ ไปพ่อนให้เพิ่นเบิ่ง
เท้าทำนอนเองเนาะ
เจ้าอืม
นิวแล้วบ่ไปพุ่นบ่นาง
บ่ได้ไปเฮียนพุ่นเนาะเนี่ยนะ
อืม
น้องนิวยังไม่ได้ไปเรียนพูดยังไม่ได้สืบทอด
อืม
เดี๋ยวอยู่บ้านเฮากับพ่อนไปได้มีงานนะ
เอองาน
แม่น
มีงานบุญบ้านเฮา
บุญเนาะ
อืม เพิ่นสิเฮ็ดบุญใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดบุญ
กินแล้วบ่นางพิงแล้วลูก
กินแล้วกินแล้วก็ลงมา
ปีนี้ได้ทอดแล้วเนาะ
อืม
กินยังพิงที่ขาวเนี่ย
ไปแนวแม่
อ่ะ
อืมแม่นความ
ไม่ตุ้ยหัว
ก็
ไม่ตุ้ยหัว
แนวพอยักนี่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
นะพิง
นั่นเอง
อุ้มเพิ่นตอนน่ะจมจมเนาะ
จะว่าในนี้ไม่แต่ว่าในนี้ไม่ตู้ไปจักอีตู้อ้วนนั่นไปจัก
จมบางทีมากันแน่นเนี่ย
จักโลนี่บ่
สิบแปด
อ๋อ
ไปโตเพิ่นแน่นได้
อืม
เบิ่งเบิ่งคืออันน้อยแต่ว่ากระโตเวลาอุ้ม
แม่เคยอุ้มเพิ่นเทื่อนึงอยู่
แม่นแน่น
แม่น
พิงจม
ตัว
แล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวมันจม
อืม
มาวินนะ วินไปเที่ยวได้ยังวินมานี่
ได้ปืนจ้ะวิได้แต่ปืนอันนึง
ให้ป้าไหม
อืม
บ่ว่าแม่
มีบ่พอกินข้าว
บ่ปากเนาะ
กินแต่นม
กินคือกันกินแต่นม
แม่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  เนี่ยแม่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 เนี่ยเลย
หนูน่าชุมเจ้าขายว่านนี่บ่นี่ ขายแต่ชื่อว่าเองว่า
คือมันขายเป็นพวงพวงหนึ่งสามสิบสี่สิบอะไรแต่ว่าได้สองโตมาไม่ตุ้ย
เอาพวงหนึ่งมีดโต
พวงมีหลายโตอยู่ประมาณห้าหกโตพอแหละ
โอ
แต่ว่ามันมีกลิ่นแหละก็เลยบ่ได้ซื้อ
้
บ่ชื่อหลาย
มาที่มาเผาเลย
ซื้อ
แม่มนุษย์เบิดบ่
อันว่าขี้นั่นละแตกบลุยบลุยออกไป
มันท่านได้หนูแบบปลอดภัยได้แบบนั้นนะ
เออมันอันมันบลุยออก
แบบธรรมชาติเนาะแบบหนูธรรมชาติ
อันเพิ่นมาปีตะเก้านั่นนั่นแน่น นะ
มีสียาง
เป็นชื่อยาอันตามเบิ่งนี่เนาะมาที่ว่า
ตั้งแต่เฮาอันว่าแพร่ตอนเฮาท้องน้องพิงสี่เดือน สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
อืม
จนไปหาทางไม้อันเมตู้ศูนย์มากิน
แพ้บ่
อืม
เมา
เมา
เมาเคลื่อนเฮานี่คือยุ่นมีหมุนเลย
เมา แม่นเมาแบบพิกรรมแล้วนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าน้องพิงกันอยู่ท้องอยู่ตอนนั้นนะเฮาท้องสิพานาซักยาก็บ่ได้
เอ อ
อืม
ได้กินแต่หางไม้
อืม
กูบ่ถึกเนาะจังไหนเพื่อน
แม่
อืม
ป้าซื้อก็บ่กินนะเพื่อนเพิ่นก็
เพื่อนมันก็
บ่กินเลยเฮาวันนี้นะ
คาปเตอร์ปัตเตอร์มันก็มันเรื่องของเราอ่ะ เนี่ยอันนี้อยู่อันสมบัติชักยาให้หนังแล้วมาเผาดึก
เนาะ
ว่าอยากกินแกงใส่ขี้
ให้ทางเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน มีแนวมาขอเพิ่นแล้ววันนี้นะ
อ่า
อืม
เด้นะ
เอาเพิ่นมาแต่เมืองพีนเนาะพิงเนาะ
อืม
มีหยังได้ของอยู่เหนือ
มีของเออมีแต่หมักกล้วยจะได้หมักกล้วยมาวานเนี่ย
กล้วยแล้วอืมกล้วย อืม
เดี๋ยวไปชิเมื่อห่อข้าวต้มมัน
ห่อกระต้ม
อืม
ใส่หมักถั่วนะ
แม่น
ใส่แนวถั่ว ข้าวพันสิบสองข้าวขาวไปตุ้ยเอ็ม
พันสิบสองเนี่ยของเฮานี่เนาะ
แม่น
พันสิบสองบ่
นะพัน
สอง
แต่ขาวกว่านี่ไปตุ้ยเอ้ย
บอก หมอเท่าเก้าตัวนี้นะ
โอ
เขาก็ว่านี่
้
เออท่านในหนึ่งนะ
เออ
ข้าวเอาอะไรห่อข้าวต้ม
เท่าเก้ายังบ่เบิด
อืม
ยังมาอีกบาทหนึ่ง
ยังกินข้าวเก่าอยู่
อืม
อืม
ข้าวใหม่กับซีอิ๊วหักอันมื้อหนึ่งมื้อบ่หนึ่ง
ของ เออสีกินซับกัน
อืม
เอาเดี๋ยวก็ไปตู้อยู่เพื่อนแหละ
มือหนึ่งมือมือหนึ่ง อืม
กูว่ากินข้าวใหม่กินข้าวเก่าเบิดก่อนเนาะ
เออของเขาไม่อันเขาเก้ายังบ่เบิดว่ะ
สีอะไรยังโอ๊ตเอ้ย
อืม
มันถึงเหรอ
มาอีก
สมบ่ดอก
ตัวหนึ่งก็เบิดดอกอันนี้นะ
นี่จะได้แท้
ไปแล้วบุญไทยหั่งไปละ
ยังยังบ่ได้ไปวิจะพานสองสามมื้อเลยพาน
อืม อืม อยู่ไม่พลาดไปอยู่
ส่ง
บางวัน
ส่งมาเป็นแค่บ่
ให้น้องมินเนอร์กินข้าวก่อนบาดนี้
อืม อืม
เลยไปตุ้ยคำใหญ่เลิศบัดนี้น้อง
เอามากิน
อืม
พิง
เอามากินมากิน
กินแล้วเขากินลาบซีด
หาหนักหากิน
ชื่อชิ้นงัวเผามาบ้านนี่เดี๋ยว
อืม
เออ
ลาบ
อืม นี่รักร้อยหลังแล้วเนี่ย
เอามากินก้อยหนูน้ำ
ฮะ
นี่ร้อยหลังอยู่เนี่ย
กัน
<laughs> สวัสดีเด้
<laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ย
อ ได้ยินแต่เสียง
อืม
อืม
ไม่ยังกินน้ำแดงน้ำบ่
ยาย
โอ้
ยาย
น้ำหังไม้
นะมาทำไมเจอ
ทำไมบ่คือ
อืม
หักไม้หักไม้
ทำไม
โอ้น้ำแดงคือน้ำ
อืม
ให้ก่อนน้ำมันรถจักรดิ
แดงกันแบบนั้นเอ้ยคือมันรจักเลย
ทำไม
เอาวันนี้เป็นพิเศษแดนิดนึงเนาะทางแม่น้ำพิงเพิ่นลงมา
มีแขกมาห่วมผ้าขาวแล้วเนาะน้องพิงเนาะ
อ่ามีหยังเด้พี่น้องเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้กินข้าวซะก่อนบัดนี้เนาะ <laughs> อย่ามีตุ้ยอายพี่น้องเอ้ย
อ่ามียังบาดนี้พอวุ้น
โอ้
ตัดภาพมาบาดนี้ปะลุงเอ้ย แม่นผู้ใด อันนี้พูดป้าทำมาเก๊กแถวบาดนี้ปะลุงเอ้ย
เก๊กรออย่างเดียวเลยป่ะ
เก๊กกันใส่กันกับชุดบ่ได้เข้ากันจักดี
<laughs>
บ่รู้ ใส่ชุดนอนมาเลยบ่
สุด
ฮะชุดหวานแท้
ฟุ้งพิงกระดิ่งแมว
บ่อาบน้ำก็พอเมื่อเช้านี้พอใส่ชุดให้ปะลุงเอ้ย
อืม
ชุดหวานจังเลยเห็นอยู่ว่านี่ปะลุงเห็นวินเนอร์อยู่ว่านี่
หวานแวว จะ
เอ้ยตัดภาพมาบัดนี้อยู่ในรถแล้วปะลุงเนี่ยเนาะ
อืม
พากันออกไปข้างนอกบาทนี่ ไป อ่าในเมืองอีกแล้วปะลุงเนี่ยเนาะ
ซื้อ อ่าเล็กมาใส่แขว เจ็บแขวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินบ่ได้นอนบ่หลับปะลุงเอ้ยเฮ็ดอะไรก็คือเก่ากินยาก็ได้แต่บรรเทาเนาะ ก็เบิดดิดยาก็เจ็บอีกแล้วพี่น้องคือตอนนี้ก็ตึงอยู่เลยแต่ว่าแมงนิ้วยังไม่ได้กินยาเพราะว่า อ่าสิเข้าไปหาหมอเพิ่นเนาะกินข้าวมื้อเช้านี่ก็ เห็นเลยเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้บ่ได้เคี่ยวค้างนี่หรอกแต่ว่าเคี่ยวค้างนี่
อืม อืม
แต่ว่ามันเครื่องแล้วเนาะเนาะ
อืม
ก็เลยว่าสิเข้าตัดสินใจไปให้หมอเพิ่น รักษาให้บัดนี้ปะลุงเนาะบ่ไหวแล้ว กลางคืนก็ผัวต้มน้ำร้อนให้ดึกกระทึก นอนกอดข้าน้ำร้อนเลยปะลุงเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ได้ ไม่ยังไง โอ้เนี่ย
มาลุงลายตาไปเลย
เออปลาลุงไล่ตาเลยผู้โยกเยกโยกเยกอยู่ปลาลุงเอ้ย
อ่ะ อืม
ยังบ่ทันได้บิดบ้านอยู่จ้ะ
อืมไปออกนอกก่อน
อ่า อ่า
ความที่ทางแดงก่อนปะลุงลายตาจะบินหัวได้
เนาะ อ่า ไงก็ไงอยู่ดิ
นะ
อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย
ปลาลุง
พ่อเนี่ย พ่อปลาลุงนี่ พ่อน่ะปลาลุงนี่ เฮ้ย วินจะไปใส่ ฮะ ไปใส่ ไปผู้ ไปใส่ไปผู้
ไปปัวแค้วสิลูก
ไปหาหมอบอกพาแม่ไปหาหมอบ่ โอ้ยปลาลุงไอ้น้องหมูดินบุญแซวแซว ครบรอบดีได้เลยข่อยนะเนาะ
อืม
ปีกายนี่ปีที่แล้วปะลุงเนาะบุญที่สองเนี่ยเนาะ
นะ
ที่ว่าลุงจันทร์พามาหมอเด้เจ็บเจ็บกระเพาะปีกายนี่นะเจ็บท้อง
อืม อืมอืม
ปีนี้ก็เจ็บแขวบัดนี้ปะลุงเอ้ยครบรอบหนึ่งปี
ผู้พอน้องปีคือผู้พ่อเป็นอย่างอื่นเป็นอย่างอื่นแล้วเนาะเจ็บ
อ่า มีแต่เนี่ยเจ็บปีกายนี่มันเจ็บท้องหมู่บดินบุญเซลก็บ่ได้ไอ้นั่น มาปีนี้มันเจ็บแขวโอ้ย มันจักสีใส่หืดใส่ยาก็จักใส่ได้ใดปะลุงไอ้เนาะเพราะว่า อ่ามันบ่ได้เป็นหูว่าเพิ่นอุดไว้แล้วบัดนี้มันเจ็บอยู่ข้างในอ่ะนะมันเออนี่ปะลุง เส้นประสาทเนาะ อืม ผู้ คือบ่อยู่นำแม่ตุ้ยดอก เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่อยู่นำนะ อยู่นำเพิ่นนี่เด้ หืม นำเพิ่นเซอ
อืม ไม่เชื่อ
ไปบุญบ่ หืม
แรงพาเชื่อบุญหัวเลย
หืม
อ้าวเมื่อคืนนี่เงินลาดเดียวแป๊บเดียว
<laughs>
เบิดต้องไปซื้ออย่าง
ซื้อหยังได้เนาะซุมื้อนี้
ซื้ออยู่ในกินอะไรพี่น้องซื้อ ซื้อกินในในในงานนั่นแหละ
แต่ว่าบ่ฮู้เมื่อเบิด
เทื่อ งานอากาศมันเบิดคือว่าเงินเหี่ยวอะไรอยู่เนี่ย
เฮียจักสาวบ่
คนไหนเหี่ย
ยันวะ
เอาฝารถก็หาซิบแล้ว
ติ
อ่า ซื้อ
ปืนวินเนอร์
ปืนเนื้อก็แสนเช้าแล้วเอา
นั่งกินนั่นว่า
ซื้อมาเบิกแสนหา
ปลาหมึกเสียหาบ่
อ่า
ปลา
ซื้องานกินก็สองแสนหาก็บ่แล้วเงินเนาะ
ปาดู
ก็มันยังอีก
ปลา
สักปุ้งอีกอ่ะ กูตายเบิดสองแสน
เงินซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเพิ่นไปบนบนมันไปบนนะ
เนาะ เออดู
หลังไหลไปพี่น้องเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพาลูกพาเมียไปบุญบาทเนี่ย
อ่า รถไถผู้ไปเฮ้ยในสุดเลยผู้
เป็นคาราวาน คาราวานรถไถ
สุดเลยผู้ บ้านเฮาเลยนี่
แม่นบ่
เบิ่งนี่
คาราวานรถไถ
อ่าอันออกมาเมื่อกี้นี่ก็ส่งสำคัญเนาะที่ว่าเฮากายผ่านมานี่
อืม อืม
นี่พี่น้องเอ้ยไปบุญเซลๆเพิ่นก็ได้ อ่าผู้สามสี่คันห้าคันได้
อืม
ผ่าผ่านออกมาจากอันบ้านเฮานี่ก็ได้ นี่ นี่ก็แม่นนี่ งานบุญที่สองธันวานี่ก็บ้านเฮานี่นะ
อืมประตูนะบ่
อ่าประตูพอไอ้ควร นี่นี่ก็แม่นนี่นี่บ่แม่นบ้านเฮานี่ เพิ่นมีเพิ่นรถนี่บ่บ่แม่นนะบ้านเฮาน่ะบ้านเฮาสิมักบ่มีเพิ่นรถเด้
อืม คือดูบ่ยาวพุ่นน่ะเนาะ
เพิ่นไหน
เสือสีดำ
ข้างหน้าบ่
เห็นบ่
บ่แม่นบ่แม่นบ้านเฮา
คืออาทิตย์
อาทิตย์ไปได้คืนเห็นอยู่ อาทิตย์อันใหญ่กว่านี้เนาะพี่เนาะ เต็มคันรถโอ้บ้านเฮาห่างเฮ้ยคันเพื่อนบ่มีเพื่อนรถนี่ <laughs> บ้านเฮา กลุ่มไทยกลุ่มไทย
อืม แซมยาวแต่บวชเนาะ
อืมไป บุญพี่น้องไอ้เนาะสมัยแต่ก่อนก็แบบนี้แหละ
บุญแล้วเงินมอดบุญซ้ำ
เงินสี่ห้าสิบพันนี่ป้าโตดินบุญได้เบิดคืน ได้ เครื่องเต็มไม้เต็มมืออีกได้ตะกี้
อืม
เดี๋ยวนี้ว่าเงินห้าสิบได้แต่ฝากรถ
ตำรวจ ตำรวจ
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 ตำรวจโอ้ย
ตำรวจ
โดย เสียเสียเลยพี่น้องเลยเนาะ
ตำรวจ
หมู่ไปดินบุญเฮาไปหาหมอวินเนอร์เอ้ย
ตำรวจ
อืม
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจบ่
ตำรวจ
โอ้ยตำรวจพ่อบูตำรวจ
ตำรวจ
อืมอึบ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 
ตำรวจจับคนขี้ดื้อ ตำรวจจับคนขี้ดื้อ
ตำรวจจับคนขี้ดื้อว่าวินพอวะ ฮะ
ตำรวจ
มาตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจจับคนขี้ดื้อ
วินดื้อบ่
ยื
ดื้อบ่
อืม
บ่แหละบ่ดื้อ
บ
อืมหักบ่หักปะลุง หักสำใด
ทั้ง
ทุกมื้อบ่
ทำนี่
ป้าหักหลายซ้ำนะ
อืม
อืมหักแม่บ่ซะ
ฮาพู
หักแม่ได้ซะ
ฮัมพู
<laughs> งไงก็ไงค้างกับปะลุงเอ้ยอึบอึบ
ฮัม
อึบอึบ
ฮัมพีฮัมพี
ทำพุ่นบ่แพงแม่เนี่ย เอ้าแพงพอเลยกว่าสั่น
โอ
พูน
้ เสียงจูบ
<laughs>
มีแต่เสียงอีกแล้วจูบ
เอ้ย จุบบ่ จุบมี
โอ้ย เอาละ
ป๋า
จุบปลา อึบตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ปลาลุงเลย
ปี
มุนมัน
บอกนะแม่บอกนะปลาลุง
ปาลง ปาลง
ปลาลุง หักเด้อ
ฮักเกอร์
ปลาลุง
ปาลู
วิน
บอกรักคุณยายหน่อยลูกคุณยาย
หัก หัก
คุณยายอยู่ฝั่งไทย
หักเด้อยาย
หักเลยยาย
ฮักกา
ที่ติดตามหลาน
อืม
เจหลาน
ขอบบุญขอบคุณยายเด้อ
อ่ะขอบคุณขอบคุณแน่ขอบคุณขอบคุณที่ไหน ที่ไหนขอบใจนะขอบใจยายนะ ขอบใจที่ไหน ที่ไหนป้าก่อนแบ่นป้าก่อนนมมือไหนมืองามเออขอบใจยายเด้อ
ขอบใจนะครับคุณยาย
ขอบใจครับ ขอบใจครับ <laughs> วินขอบคุณครับจ้ะ ขอบคุณครับอ่ารถหลายแท้นี่ป้าลุงเอ้ย รถไปบุญนี่นะ
ค่ะ
อ๋อ รถไปบุญแล้วมีแต่รถไถตึกตึกตึกผู้ เนาะวินเนาะตึกตึกตึกโอ้ยป้าลุงก็ลายหูลายตาเพิ่นเลยพี่น้อย หนทางก็ตรกจกเจ๊กเนาะวินเนาะ ป้าสาราป้าลุงป้ามานี่ป้า
บอ
อ้าว ลาปลาลุงเดี๋ยวจังไม่เดี๋ยวจังมาใหม่เด้อปลาลุงจ้ะ
โอ
พาแม่อินพาแม่อินไปหาหมอก่อนตัวก็เว้าเลย
มาหมออัน
เออเดี๋ยวพ่อกันใหม่เด้
อู
อ สบายดี
มู
อ่ะสบายดีปะลุงหน่อย
มู
สบายดี
มูชะ
เออมูชะมูชะอ่ะมูชะ
มูชะ
เดี๋ยววินสิพาไปป้าลุงไปมูชะเด้อ
มูชะเออ
อ่าสบายดี
ดก
ใช้จกนะโอ้แม่นเดี๋ยวดีจกบ่มีง่วงอ่ะ
ตกนะ
จกบ่มีง่วงเฮ้ย
อังนะ
อึบอึบไปสบายลุงเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ มาแล้วสบายดีป้าลุงเนาะวินเนอร์มาดีป้าลุงหน่อย
สวัสด
สบายดีีเด้อบาย จุ๊บ อืม